สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง bombomCar Channel นะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาชม Revo Rocco แปลงหน้า GR Sport นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Rocco แปลงหน้า GR Sport แล้วมันเหมือนเปี๊ยบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเชิญชมได้เลยครับเดี๋ยวผมอธิบายมาฝั่งนี้เลยครับ ปกติเนี่ยคือตัวนี้คือเป็นตัว Rocco นะครับราคาก็ตีเลขกลมๆก็อยู่ที่1.1 ล้านนะครับ1.1 ล้านก็ตัว GR เนี่ยอยู่ที่1.3 ล้านนะครับก็ diff กันอยู่ 200,000นะครับถ้าลูกค้าเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงโฉมภายนอกเนี่ยให้มันเหมือนตัว GR Sport เนี่ยก็สามารถแปลงได้แบบคันนี้เลยนะครับก็สังเกตว่าหน้าเนี่ยจะเป็นตัว GR Sport นะครับทำแบบ เหมือนยกตัวอะไรตัว GR Sport เนี่ยมาใส่ ในหน้านี้เลยนะครับมีกล้องหน้ามีโลโก้ Toyota นะครับ เหมือนเปียบเลยแล้วก็มาดูตรงในส่วนของซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับจากเดิมแล้วเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เข้าไปนะครับให้มันเหมือนกับตัว GR Sport นะครับแต่ว่าในส่วนของล้อเนี่ยก็คือเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะล้อมันค่อนข้างคล้ายกันอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นล้อเดิมของ Rocco นะครับก็คือตัวนี้ นะครับโอเคมีการติดสติกเกอร์นะครับสี ดำแดงนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ตัว GR Sport นะครับก็ติดด้านข้างด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลยคือเหมือนแบบแทบจะ 100% เลยทีเดียว นะครับส่วนข้างหลังนะครับก็ด้วยความที่ตัว Rocco เนี่ยมี roll bar อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ต้องการ ทำการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น roll bar เดิมของตัว Rocco นะครับ ประมาณนี้นะครับยังคงสติกเกอร์ เป็นตัว Rocco อยู่นะครับไม่ได้แกะออก นี่เราจะ ทำในส่วนของการแปลงซุ้มล้อแล้วก็แปลงหน้านะครับส่วนข้างหลัง นะครับข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์คาดแดงแบบนี้นะครับแบบนี้มีโลโก้ GR Sport นะครับก็ แทบจะบอกได้เลยว่าเหมือนแทบจะ 100% เลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ โอเคลองดูรอบๆตัวรถได้นะครับก็ Rocco GR Sport ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นรถลูกค้าของผมเองนะครับก็เดี๋ยวจะมารับในช่วงบ่ายๆนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำการรีวิวให้ดูกันก่อนเนาะเดี๋ยวลูกค้ารับไปจะไม่ได้มีรถมารีวิวนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ชอบนะครับทรง Rocco แต่ง GR Sport นะครับก็ เดี๋ยวติดต่อเข้ามาได้ที่ช่อง bombomCar Channel นะครับหรือว่าจะเป็นที่เบอร์ 065-650-5989 นะครับอยากจะแต่งแบบไหนชอบดีไซน์แบบไหนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับปรึกษากันนะครับพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ชอบไม่ชอบตรงไหนเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเป็นอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
Pop it, pop it, pop it, pop.
Holy moly, moly, moly.